สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็ให้รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ให้ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงชาววันเสาร์เราค่ะโดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพแล้วก็มีเลขนำโชคให้ด้วยนะคะ ไพ่นะคะมีสามกองกองที่หนึ่งเป็นไพ่พยากรณ์กองที่สองเป็นไพ่แนะนำกองที่สามเป็นเลขนำโชคค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงของท่านตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ค่ะ ดูการงานก่อนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Two of Swords ใบที่สอง Nine of Swords ใบที่สาม Two of Cups ใบสุดท้าย Queen of Wands ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ถ้ามองในด้านหน้าที่การงานนะคะใบแรกสองดาบค่ะสองดาบเป็นความลังเลใจเป็นความกังวลใจไม่สามารถจะตัดสินใจได้นะคะจะมองในลักษณะของ การเปลี่ยนงานการย้ายงานนะคะบางท่านอาจจะอยากเปลี่ยนงานย้ายงานแต่นะคะแต่ไม่มีความมั่นใจว่างานใหม่จะดีไหมไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือถ้ามีการเปลี่ยนการย้ายท่านไปแบบไม่สบายใจไปแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือนะคะหรือบางท่านอาจจะอยากย้ายอยากเปลี่ยนแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะได้ย้ายได้เปลี่ยนไหมเพราะว่าสองดาบคือลักษณะของการลังเลใจนะคะหรือการรอคอยก็ได้ค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าช่วงนี้นะคะ ถ้ามีอะไรนะคะ เกี่ยวกับการงานที่ท่านยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ก็รอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน อาจจะนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของ ดวงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ดวงยังไม่ดีพอที่จะเห็นอะไรที่โดดเด่น หรือว่าเห็นอะไรแล้วพออกพอใจเห็นอะไรแล้วตัดสินใจได้เลย ถ้ายังลังเลใจอยู่แบบนี้ก็ก็ชะลอไว้ก่อน หรือว่าถ้ายังรอรองานรอการเปลี่ยนแปลงก็คงต้องรอไปก่อนนะคะ ใจเย็นๆ อาจารย์มั่นใจว่าสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้าก็น่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องหน้าที่การงานค่ะ ใบที่สองนะคะเก้าดาบค่ะเก้าดาบนี้ท่านมีปัญหาอุปสรรคมากเลยนะคะ ในเรื่องการงาน เก้าดาบนี้มันมันเหมือนกับว่าปัญหามันรุมเร้าเข้ามาแล้วเราหาทางแก้ไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะเก้าดาบเนี่ยดูจากหน้าไพ่นะคะ ดาบมันกำลังพุ่งตรงมาหาตัวเราเองนะคะ ก็คือตัวเจ้าชะตาในตอนนี้นะคะ ดาบกำลังพุ่งตรงมา แล้วดาบบางเล่มก็ได้ปักลงไปรอบๆเราแล้วนะคะ อยู่ข้างๆตัวเราแล้ว ก็คือปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเรากำลังคิดหาทางแก้กำลังหาวิธี ที่จะให้มันผ่อนหนักเป็นเบานะคะ ช่วงนี้ถือว่าหนักเหมือนกันนะคะ ถ้ามองทางด้านหน้าที่การงานค่ะ อาจจะถูกกลั่นแกล้งไหมคะนะคะ อาจจะ ได้งานที่ไม่พอใจ ได้หัวหน้าเจ้านายที่ไม่เป็นที่พอใจ หรือว่าบางครั้งนะคะ งานที่เราทำมันอาจจะหนักเกินไปจนเรารับไม่ได้ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ก็หนักพอสมควรนะคะ ก็คงต้องรอการเปลี่ยนแปลงต้องต่อสู้นะคะ ต้องอดทนบางอย่างนะคะ เวลามันจะช่วยให้ผ่านไปได้ ในช่วงนี้เราอาจจะเห็นว่ามันหนัก หนักจนไม่รู้จะก้าวไปทางไหน หนักจนไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรนะคะ แต่พอมันผ่านไปแล้วเราจะรู้สึกว่าอ๋อมันก็แค่นี้เองนะคะ ใบต่อไปเป็นสองถ้วยค่ะสองถ้วยถ้ามองทางด้านหน้าที่การงานนะคะ ก็ถือว่ายังมีโอกาสดีๆ มีคนดูแล มีคนช่วยเหลือ มีคนคอยประคับประคองนะคะ หรือไม่มองอีกแง่นึงนะคะ ถ้าหากว่าขาดเงินลงทุนก็ยังมีคนยื่นเงินลงทุนมาให้ ยื่นมือมาให้ หรือถ้าธุรกิจเราจะล้มก็ยังมีคนยื่นมือเข้ามาประคับประคอง ให้เราสามารถเดินต่อได้ธุรกิจเดินต่อไปข้างหน้าได้ค่ะ ใบสุดท้ายราชินีไม้เท้าค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการติดต่อสื่อสารนะคะ เหมาะที่จะเป็นเซลล์ เหมาะที่จะเป็นตัวแทนขาย เหมาะที่จะเป็นนายหน้านะคะ เหมาะกับท่านถ้าเป็นงานติดต่อ ท่านนะคะท่านจะมีวาจาดีพูดดีนะคะคือพูดกับใครใครก็จะเชื่อใจเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของท่านเหมือนเป็นเสน่ห์นะคะเป็นเสน่ห์ที่ท่านมีที่คนอื่นอาจจะไม่มีเหมือนท่านนะคะ การงานของท่านจะเจริญรุ่งเรืองถ้าท่านทำงานทางด้านการติดต่อสื่อสารการติดต่อค้าขายอย่างนี้นะคะเป็นตัวแทนต่างๆจะเหมาะกับท่านมากค่ะ ถือว่าใบสุดท้ายนี้นะคะชาววันวันเสาร์นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะก็ยังมีบางท่านนะคะบางส่วนที่ถือว่ามั่นคงดีโดยเฉพาะงานที่เป็นงานติดต่อสื่อสารนะคะที่ยัง เดินหน้าต่อไปได้นะคะหรือว่างานขายประกัน งานเกี่ยวกับการขายนี่ก็ถือว่าเดินต่อไปได้จะขายประกันขายออนไลน์ขายอะไรก็ถือว่าโอเคนะคะใบสุดท้ายนี้ส่วนข้างต้นนี้ก็ถือว่ามีปัญหานะคะมีปัญหาอุปสรรคทางด้านการโยกย้ายการรอคอยการเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่การลงทุนที่ลงทุนไปแล้วแต่ตอนนี้มันยัง หาทางออกไม่ได้นะคะเหมือนกับว่ามันจะเจอทางตันเหมือนกับว่าทุนที่ลงไปเนี่ยมัน มันไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะเหมือนมันหยุดชะงักอยู่กับที่เหมือนกับปัญหาต่างๆมันกำลังเข้ามาแต่ว่าอาจารย์มั่นใจว่ามันจะผ่านไปได้เพราะว่าดูจากไพ่ใบอื่นๆที่ยังเข้ามาเป็นไพ่ขยายที่บอกว่ามันน่าจะผ่านไปได้นะคะก็ให้สู้ๆไปก่อนนะคะท่านที่มีปัญหาค่ะส่วนท่านที่ ตอนนี้นะคะชาววันเสาร์ที่เป็นงานติดต่อสื่อสารก็ถือว่าโดดเด่นมากค่ะ ต่อไปอาจารย์จะมองทางด้านการเงินนะคะการเงินชาววันเสาร์เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานใบแรกนะคะ Death ค่ะ ใบที่สอง The Sun ใบที่สาม The Tower ใบที่สี่ Ace of Cups ชาววันเสาร์นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ เดทการเงินนะคะถ้าขึ้นเดทก็ท่านนะคะท่านอาจจะได้เงินแต่ว่าเป็นเงินที่ท่านไม่ค่อยปรารถนาที่จะได้นะคะมันแลกด้วยการสูญเสียนะคะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่การเงินได้มาแต่เป็นการเงินไม่ดีนะคะได้มาแบบไม่มีความสุขนะคะเดทคืออาจจะได้เงินเพราะว่าสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะคะแต่ว่านะคะแต่ว่าถ้าสูญเสียแบบในสิ่งที่ดีก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันน้อยนะคะอย่างเรา อาอาจจะ มีทรัพย์สมบัติอยู่ส่วนหนึ่งอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ขายออกไปเพื่อแลกให้มันเป็นเงินมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสูญเสียเหมือนกันนะคะหรือนะคะหรืออาจจะได้เงินจากบำเหน็จบำนาญนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยก็ถือว่าได้จากการจบการสิ้นนะคะเพราะว่าเดทนี้มันหมายถึงการสูญเสียหรือว่าการจบการสิ้นนะคะ อาจารย์ก็จะมองในสองลักษณะนะคะก็คือได้เงินจากการสูญเสียแต่ว่าเราไม่อยากได้ไม่มีใครปรารถนาที่จะได้นะคะอย่างเช่นเงินที่ได้จากการประกันนะคะประกันอุบัติเหตุประกันต่างๆนะคะที่มัน เกิดจากการสูญเสียของเราเองและอีกอย่างได้มาแบบจากการจบการสิ้นนะคะก็คือได้มาในอย่างที่เราต้องการเราอยากได้ก็คือเงินบำเหน็จบำนาญเงินที่เราสะสมไว้นะคะเงินประกันที่ครบนะคะครบสัญญาที่เราจะได้แบบนี้นะคะไพ่ใบนี้ ใบต่อไป The Sun ค่ะ The Sun ถ้ามองทางด้านการเงินนะคะ การเงินช่วงนี้ก็ยังเป็นเงินที่พอประคับประคองอยู่ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะนะคะอาจจะมีโชคมีลาภทำให้ท่านได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาได้เหมือนกัน The Sun ค่ะ ใบต่อไปค่ะ Tower นะคะ Tower ให้ระมัดระวังการเงินนะคะอาจจะสูญเสียนะคะสูญเสียทางด้านอุบัติเหตุนะคะหรือว่าการที่ต้องซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมสิ่งต่างๆที่มันผุพังมันพังนะคะเพราะว่ามันเป็นการสูญเสียเงินที่แบบฉับพลันทันใดที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะก็ให้เรามาระวังโดยเฉพาะอุบัติเหตุคำว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางรถยวดยานพาหนะหรือว่าไฟฟ้ารั่วไฟช็อตทุกอย่างเกิดขึ้นได้แม้แต่น้ำท่วมไฟไหม้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ ใบสุดท้ายเป็นหนึ่งถ้วยนะคะการเงินของชาววันเสาร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ ถ้าหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะก็ถือว่ายังนะคะยังดีอยู่นะคะยังมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาท่านยังมีโชคมีลาภที่จะเข้ามาดูจาก โชคลาภที่จะส่องมายังถ้วยหล่นมายังถ้วยของเรานะคะก็ให้เปิดบุญตัวเองทำบุญเยอะๆรับโชครับลาภนะคะรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะเราอาจจะสูญเสียเงินไปกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะการสูญเสียที่เราไม่ปรารถนานะคะไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุ สิ่งร้ายต่างๆที่จะเข้ามาแต่ว่าในขณะที่เกิดการสูญเสียนั้นเราก็ยังจะมีข่าวดีๆเข้ามาทางด้านการเงินนะคะก็คือหนึ่งถ้วย ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักค่ะคนโสดก่อนนะคะ คนโสดค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน คนโสดได้ Three of Pentacles The Moon คนโสดใบแรกสามเหรียญค่ะสามเหรียญถ้าเป็นความรักก็มีคนเข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่ติดต่อค้าขายด้วยกันไหมคะเหรียญนี้เป็นสัญลักษณ์ของเงินนะคะอาจจะติดต่อค้าขายติดต่อธุรกิจกันนะคะทำให้พบเจอกันแต่ว่าใบต่อมา The Moon The Moon ก็คือความไม่ไว้วางใจความเคลือบแคลงสงสัยคนที่เข้ามาเรายังไม่มั่นใจว่าสถานภาพเขาเป็นอย่างไรนะคะเขาโสดหรือไม่โสดหรือว่าชีวิต ลึกๆส่วนตัวแล้วเขาเป็นอย่างไรเกิดการไม่ไว้วางใจกันนะคะถ้าแบบนี้นะคะชาววันเสาร์ก็หยุดไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปคิดที่จะสานสัมพันธ์ต่อนะคะก็ให้เวลาเป็นตัวตัดสินก็ดูๆกันไปก่อนเผื่อว่าสิ่งที่เราสงสัยสิ่งที่เราเคลือบแคลงอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นจริงนะคะก็ดูๆให้มั่นใจก่อนนะคะ ต่อไปคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนค่ะ ใบแรกนะคะขึ้น Eight of Wands ใบที่สองขึ้น The World คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนจากหน้าไพ่ดีมากเลยค่ะ แปดไม้เท้าค่ะแปดไม้เท้านี่หมายถึงว่าปัญหาอุปสรรคที่ท่านเคยพบเคยเจอนะคะท่านทั้งสองอาจจะเคยเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตรักมาด้วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคจากญาติผู้หลักผู้ใหญ่อุปสรรคจากการไม่ยอมรับของสังคมนะคะเพราะว่าบางครั้งความรักอาจจะเป็นความรักที่ชายรักชายหญิงรักหญิงอย่างนี้นะคะก็ไม่ สังคมไม่ยอมรับญาติพี่น้องไม่ยอมรับแต่ตอนนี้ท่านผ่านอุปสรรคไปได้นะคะใบต่อมาเป็น The World The World ก็คือความสุขสมบูรณ์นะคะสิ่งต่างๆที่เราได้รับตอนนี้คือความสุขค่ะถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ ต่อไปนะคะท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะใบแรกนะคะ King of Pentacles ใบที่สอง The Star ถ้ามองในแง่ความรักนะคะใบแรกนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ ราชาเหรียญค่ะราชาเหรียญนี้ท่านอาจจะไปเจอนะคะไปเจอคนรักที่เขาอาจจะดูเย็นๆจนเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะคะ เงียบสุขุมนะคะก็คือเป็นธาตุดินนะคะเหรียญนี่เป็นธาตุดินนิ่งจนบางครั้งเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเวลาเขาโกรธเราก็ดูไม่ออกนะคะเขาพอใจหรือไม่พอใจเราดูไม่ออกเราก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะแต่ว่านะคะ ธาตุเหรียญนี่คือความมั่นคงก็แสดงว่าความรักของท่านก็ยังมั่นคงอยู่นะคะถ้าขึ้นราชาเหรียญขึ้นมานะว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจกันเขาคิดเขารู้สึกยังไงเราไม่เราไม่สามารถอ่านใจกันออกทั้งนั้นที่คบกันมานานหรือบางครั้งอาจจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วแต่ก็ยังดูไม่ออกอยู่ดีว่าเขาคิดอะไรเขาเป็นอย่างไรค่ะ ใบต่อมาเป็น The Star นะคะ The Star นี่ถ้าจะมองในแง่ความรักนะคะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอาจจะหมายถึงการโยกย้ายถ่ายเทการหยุดชะงักหยุดพักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ท่านไม่สามารถจะผูกสัมพันธ์ต่อไปได้หรือต้องหยุดหยุดความสัมพันธ์กันก่อนนะคะหยุดการพูดคุยหยุดการติดต่อเพื่อให้ปัญหามันคลี่คลายแล้วถึงกลับมาพูดมาคุยกันอาจารย์ขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ไพ่เพิ่มเป็นสิบถ้วยค่ะสิบถ้วยนี้แสดงว่าปัญหาที่ท่านมีปัญหาที่ท่านเจอนะคะช่วงนี้อาจจะหยุดชะงักหยุดความสัมพันธ์ไปแล้วในที่สุดนะคะสิบถ้วยก็คือความสุขสมบูรณ์นะคะภาพบ้านภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันเพื่อนมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมมีอะไรมาเยี่ยมก็ถือว่าเป็นความสุขแล้วนะคะท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะอาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะช่วงนี้แต่ว่าปัญหาจะผ่านไปได้นะคะใบสุดท้ายที่อาจารย์จับขึ้นมาถือว่าเป็นความสุขที่จะผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปช่วงนี้อาจจะนิ่งจะเงียบนะคะต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างเงียบกันไปก็ก็รอให้ใจเย็นก่อนนะคะก็นิ่งก็เงียบไปก่อนปล่อยไปก่อนนะคะเมื่อต่างฝ่ายต่างนั่งคิดนะคะตั้งสติดูสิ่งต่างๆแล้วนะคะพิจารณาแล้วถึงความถูกต้องสิ่งดีงามอะไรถูกอะไรผิดก็ค่อยมาเคลียร์กันนะคะช่วงนี้ก็ปล่อยนะคะปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างใช้เวลามีเวลาเป็นของตัวเองนะคะทุกคนนะคะย่อมอยากมีเวลาของตัวเองอยากมีโลกส่วนตัวของตัวเองบ้างนะคะไม่ใช่เป็นพาต้องโกที่จะต้องไปด้วยกันตลอดเวลาช่วงนี้ถ้ามีปัญหาก็ปล่อยนะคะปล่อยวางก่อนนิ่งก่อนนะคะต่างคนต่างอยู่ก่อนค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพขึ้น judgment นะคะ judgment นี้นะคะสุขภาพก็แข็งแรงดีแต่ว่านะคะ ให้หมั่นทำบุญทำทานด้วยนะคะ judgment เนี่ยอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่สุขภาพจิตนะคะของท่านอาจจะตกนะคะจิตตกวิตกกังวลก็ทำบุญทำทานนะคะบริจาคโลงศพหยุกยาอะไรก็ตามที่จะทำให้จิตเรานิ่งจิตเราสงบจิตเราที่เคยตกแล้วก็สามารถดีขึ้นได้นะคะ ตาม ศาสนาของท่านนะคะท่านนับถือศาสนาอะไรนะคะท่านก็ทำตามนั้นท่านใดที่นับถือศาสนาพุทธนะคะก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรส่วนศาสนาอื่นก็ทำตามลัทธิตามแนวทางของท่านค่ะ ใบต่อไปนะคะโชคลาภค่ะ โชคลาภขึ้น The Hermit นะคะ ถ้าเป็นโชคลาภฟลุกๆนี้คงไม่มีนะคะ The Hermit เป็นไพ่ของพระฤาษีนะคะเป็นไพ่ของนักบุญเป็นไพ่ของคนใจบุญสุนทานนะคะโชคแบบฟลุกๆไม่มีแต่ถ้าเป็นโชคเป็นลาภที่เกิดจากความเมตตานะคะความเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ทางหน้าที่การงานหรือว่าเวลาท่านมีปัญหานะคะท่านมีคนมาดูแลท่านมีคนช่วยเหลือนั่นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอย่างหนึ่งนะคะมีคนมาปลอบใจมีคนให้คำแนะนำค่ะแต่ถ้าเป็นโชคฟลุกๆนะคะ The Hermit นี้ถือว่าไม่มีค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูไพ่แนะนำค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่จะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ดูจากไพ่ออราเคิลนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ Oracle นะคะแนะนำท่านดังต่อไปนี้ค่ะ Envy นะคะอันนี้เป็นการ์ดหรือพลังงานแห่งความอิจฉานะคะ ไพ่จะเตือนนะคะว่าถ้าหากว่าเรานะคะจิตใจของเราที่เหมือนกับอาจารย์ว่ามีจิตตกนะคิดอิจฉาริษยาคนอื่นก็ให้พยายามตัดสิ่งนั้นออกไปนะคะหรือแม้แต่ความหึงหวงนะคะความในเรื่องความรักนะคะอาอาจจะเป็นรักที่คบหากันมานานแล้วหรือเพิ่งคบนะคะถ้าเกิดจิตหวาดระแวงหึงหวงก็ให้ตัดออกไป ไพ่ใบนี้จะบอกว่าให้ท่านชื่นชมกับตัวท่านเองนะคะให้พลังงานดีๆเข้ามากับตัวเองชื่นชมกับตัวเองแล้วเราจะตัดสิ่งที่เราเห็นว่าเราไม่มั่นใจออกได้นะคะอย่างความหึงหวงความอิจฉาเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเราไม่มั่นใจในตัวเราเองไม่มั่นใจในคุณงามความดีไม่มั่นใจกับสิ่งที่เรามีเราก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก็ไปอิจฉาเขาแต่ถ้าเราภูมิใจในตัวเรามั่นใจในตัวเราแล้วเราจะตัดคำว่าอิจฉาออกตัดคำว่าหึงหวงออกได้นะคะพลังงานใบนี้จะบอกแบบนี้ค่ะ ใบต่อไปนะคะเซเว่นจักระค่ะจักระที่เจ็ดนะคะจักระที่เจ็ดนี้บอกว่าตอนนี้นะคะจิตใจของท่านเปิดออกรับพลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะอาจจะเป็นพลังงานที่เหมือนกับเป็นสิ่งลี้ลับเร้นลับที่บางคนอาจจะเห็นว่างมงายบางคนอาจจะบอกเห็นว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่นะคะแต่ถ้าท่านเชื่อในสิ่งนี้นะคะก็ให้เปิดใจรับเปิด พลังงานรับนะคะพยายามตั้งจิตอธิษฐานนะคะในสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราต้องการเราอาจจะได้ในสิ่งนั้นก็ได้นะคะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าท่านจะสามารถสื่อสารกับเบื้องบนสื่อสารกับสิ่งที่ลี้ลับได้ค่ะ ใบต่อไปค่ะ financial constraint นะคะไพ่ใบนี้นะคะ finance นะคะก็คือการเงินไพ่จะเตือนให้ท่านระมัดระวังทางด้านการเงินนะคะไม่ว่าจะทำเอกสารสัญญากู้ยืมหรือว่าการกู้ยืมเงินต่างๆให้ระมัดระวังการใช้เงินก็ให้ใช้อย่างมีสตินะคะก่อนที่จะใช้เงินให้มีสติยับยั้งก่อนว่าสมควรใช้หรือไม่สมควรใช้เพราะว่าหนี้สินจะตามมาค่ะไพ่ใบนี้ถ้าเราใช้เงินแบบไม่มีสติใช้เงินแบบไม่คิดนะคะหนี้สินจะตามมา หรือนะคะถ้ามองแสงไฟเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะอาจจะนะคะอาจจะมองในแง่ที่เป็นพลังงานด้านบวกได้ว่าถ้าเราเจอปัญหาทางด้านการเงินที่ผ่านมาแล้วแล้วเรามีสติรู้จักใช้รู้จักจ่ายรู้จักเคลียร์นะคะ หนี้สินกำลังจะเริ่มหมดไปนะคะกำลังจะหมดไปแต่ต้องใช้เวลาค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ Blossoming Abundance นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสุขสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์หน้าไพ่นี้สวยมากเลยนะคะหน้าไพ่ใบนี้นะคะเนี่ย ความสุขสมบูรณ์แสงสว่างสดใสภาพดอกไม้ใบไม้นะคะเนี่ยสวยจริงๆนะคะจากหน้าไพ่สายน้ำนะคะก็คือความสุขสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านนะคะท่านนะคะท่านจะเจอกับความสุขจะเจอกับความ อุดมสมบูรณ์เจอกับความรุ่งเรือง ในช่วงนี้แหละตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะถ้าหากว่าเรามีความสุขความ โทษนะคะถ้าหากว่าเรามีความทุกข์นะคะความทุกข์ก็กำลังจะหมดไปความสุขก็กำลังจะเข้ามาถ้าหากว่าเราขัดสนเงินทองนะคะปัญหานั้นก็กำลังจะหมดไปนะคะชีวิตเราจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะจากหน้าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการให้กำลังใจกับตัวเองให้กำลังใจว่าเราจะดีขึ้นในวันข้างหน้านะคะเราจะไม่ได้ทุกข์แบบนี้เราจะไม่ได้ลำบากแบบนี้เราจะไม่ได้อยู่ในสถานภาพที่ยากจนย่ำแย่แบบนี้โอกาสดีๆจะมีมาให้เราเสมอนะคะเหมือนกับไพ่จะให้กำลังใจกับท่านค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูในเรื่องเลขโชคลาภนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะโชคลาภนะคะเลขที่เป็นโชคเป็นลาภสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้างนะคะคำพยากรณ์นี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ ใบแรกนะคะเลขสี่นะคะ The Emperor นะคะจากไพ่ยิปซีนะคะ The Emperor จักรพรรดิเลขสี่ค่ะใบที่สอง The Star เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะแล้วใบสุดท้าย The Empress นะคะเลขสามนะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะมีเลขสี่เลขหนึ่งเลขเจ็ดแล้วก็เลขสามค่ะ ก็ เลขนำโชคเหล่านี้นะคะท่านสามารถเอาไปใช้ในการเลือกเลขโทรศัพท์หรือว่า เลขที่ท่านคิดว่าจะนำมาใช้ในชีวิตของท่านอย่างเช่นเลขที่บ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะถือว่าเป็นเลขนำโชคเป็นเลขดีๆนะคะเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านค่ะแม้แต่การเลือกวันเดินทางนะคะท่านก็เลือกตามวันที่ที่ปรากฏจากหน้าไพ่ยิปซีตรงนี้ได้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ อาจารย์ได้จบการพยากรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และนะคะก่อนที่จะจบจริงๆนะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจอาจารย์ด้วย ท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ